ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่าน กราบสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน พระคาถาที่ Thi Channel ได้นำมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังและรับชมกันนะครับ ชื่อพระคาถา ล้างสะกด ใช้ทำลายล้างเดรัจฉานวิชาทั้งปวง พระคาถาบทนี้ท่องสามคาบหรือสามจบ ใช้แล้วกระทืบเท้าพระแม่ธรณีสามหน พร้อมกับกลั้นลมหายใจ จากนั้นจึงค่อยๆเป่าลมปราณออกจากปากช้าๆ พระคาถานี้สามารถแก้คุณไสยมนต์ดำได้ผลชะงักงันดี เป็นพระคาถาของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ตั้งจิตให้มั่น สำรวมใจให้มีสมาธิ ว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสจะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพานัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโสจะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพานัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโสจะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพานัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโสจะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพานัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโสจะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพนัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโส จะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพนัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโส จะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพนัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโส จะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพนัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ อิติปิโส จะสุขโต โลกนาโถ อะระหัง ปัตโตนะ นิพพนัง สิวัง ระวัง มะอะอุ สุขัง ปิยังมะมะ